สวัสดีทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dayo Channel วันนี้อยู่เกม Bluearchive นะ วันนี้ก็จะมาทำการตี raid บอส Shiro Kuro ระดับ Insane กัน โดยรอบนี้จะเป็นในอาคารนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตีจริงกันเลย โดยทีมแรกเนี่ยจะมีตัวละครทั้งหมดตามนี้เลยเซตตามนี้ได้เลยนะสำหรับทีมคอมฟี่ใครที่มียูกะกีฬาสีตัวนี้ก็สามารถเอามาลงได้เลย เพราะว่าเอามาหลบหลีกในส่วนของระเบิดนะ แล้วก็ skill ก็จัดไว้ตามนี้ได้เลยนะครับ โดยชิซุโกะก็เอามาเด้งบอลเหมือนเดิมเพราะว่ามี damage ระดับหนึ่งแล้วก็อาซะก็จะเป็น damage หลักอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆด้วย เริ่มแรกเนี่ยให้ใช้ skill ของตัวโคทามะไปก่อนได้เลยนะ
見つけました。
ต่อมาให้รอในจังหวะที่วาคาโมะยิง skill พื้นฐานไปแล้วก็กด skill ของวาคาโมะได้เลย แบบนี้
あなたの狙いは
แล้วอาซะตามต่อไปเลย
しました。一息ついたら行くわよ。
ต่อด้วยอาซึนะนะ กิ้งไป เพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้น้อง แล้วก็ buff โคทามะต่อมาจังหวะนี้ให้รอนะ รอ skill พื้นฐานของตัวชิซุโกะทำงาน แล้วก็วางตัว
あなたの狙いは
รถเข็นไปได้เลย เพื่อเด้งบอลสองลูกนะ
把握しました。一息ついたら行くわよ。
ต่อมาให้ใช้วาคาโมะตอนนี้เลย แล้วต่อด้วยอาซึสะซ้ำอาซึนะก็กิ้งหนีตรงไหนก็ได้
逃がしませんわ。
เดี๋ยวรอบอสปลาก็ได้นะไว้หลบ
見つけました。ありがとう。あなたの狙いはすべて把握しました。
จากตรงนี้นะก็ save ตัวอาซึสะซ้ำไว้ก่อน
一息ついたら行くわよ。
ส่วนวาคาโมะก็ เก็บไว้ยิงพร้อมกับอาซึสะซ้ำเสมอ เพื่อจะเอาในส่วนของ damage สะสมนะ
呼吸を
อ่ะ skill ทำงานเรียบร้อยยิงได้เลย อ่ะเราก็เอาชิซุโกะวางไว้ข้างหน้าแบบนี้นะ พอบอสจะทำการเด้งบอลมาแล้ว
狙いは
แบบนี้
すべて把握しました。
โอเค แล้วต่อด้วย buff โคทามะนะ
一息ついたら行くわよ。
โดยถ้า skill ไม่ถึงเนี่ยให้เน้นไปที่อาสะซัมไว้ก่อน อาสะซัมเป็น damage แรงมากตัวหนึ่ง
エンカウント、リンクします。
แล้ววาคาโมะก็ยิงไปเลย แบบนี้ต่อด้วยสะซัม
次に行くわよ。
ให้จบไป
目標を捕捉。
โอเค
覚悟しなさい。
ทีมแรกก็จะประมาณนี้แล้วก็จริงๆถ้ากดทัน กดยอมแพ้ทันเนี่ยก็จะ
今のところ
ทำแต้มได้ดีกว่านี้นะ
まだ想定内。
เวลาก็จะไม่เสียไปในส่วนของการข้ามเฟสด้วย
今のところ。
ทีมแรกเป็นทีมที่สาสามารถเล่นได้ง่ายๆก็คือหลบด้วยยูกะกีฬาสีก็ยังได้ด้วยนะ ถ้าใครไม่อยากเล่นยากก็ยูกะกีฬาสีคือคำตอบคำตอบหนึ่งที่จะสามารถเอามาเล่นแบบคอมฟรีได้
絆に何なりとご用命ください。
ต่อมาในสองทีมสองเนี่ยจะใช้เป็นตัวละครแบบนี้ skill ก็จัดเรียงไว้ตามนี้เลยเป็นอิซึนะลุงโฮซัมแล้วก็ อาโกะนะ ตำแหน่งนี้ได้เลย โอเค เราดูกันว่า skill เรียงยังไงนะอย่างแรกเลยให้ ตัวของฮัตสึมิโดนขนนกก่อนห้ามให้ตัวอื่นโดนนะจะมีอยู่แค่สองตัวที่โดนตามด้วย อิซึนะตอนคอร์สหกหลบไปข้างหน้าตัวอิซึนะซัมนะ แบบนี้
かわしてみせます。
อืม
もっと気楽に。
โอเค ต่อมาลงโฮกดได้เลย แล้วก็รอประมาณคอร์ส
集中します。
เกือบอ่าเรียกว่าเกือบเต็มเลยนะสิบอะ
びっくりしました。
แล้วก็ buff ให้ตัวฮัตสึมิ แบบนี้
あとはお任せしますね。
แล้วก็ฮิมาริก็หน่วงคอร์สไว้ก็ประมาณเกือบคอร์สสิบเหมือนกัน แบบนี้
はい、この
ก็ฮัตสึมิก็เหมือนกันนะหน่วงไว้จนถึงเกือบสิบ ยิงตอนที่รถเข็นมันชนใส่บอสนะเพราะว่าเราจะได้ในเรื่องของ damage สูงสุด
深呼吸。
แล้วต่อด้วยอิซึนะนะ
夏の飯綱をお見せします。
แล้วก็
あとはお任せしますね。
อาโกะฮิมาริ buff ได้เลยเพราะว่าจะยิง
そういう
skill พื้นฐาน ฮัตสึมิก็รอประมาณคอร์สห้าให้ damage สูงสุดนะ โอเคยิง
深呼吸。びっくりしました。
ประมาณนี้ต่อด้วย ตัวละครของอ่าอาโกะนะเตรียม buff ให้เลยตัวของอิซึนะซัมเลยนะเพราะว่า
あとはお任せしますね。
ฮัตสึมิยิงไม่ทันแล้ว
ここを少し呼吸し
มันจะเหลือตัวละครของอิซึนะซัมเตะไปอย่างนี้จนตายได้เลยนะ อืม เวลาก็เหลือประมาณสองนาทีสามสิบเจ็ดในทีมนี้ ทีมแรกเนี่ยจะเป็นทีมอะไรก็ได้ขอให้ผ่านไปก่อนแต่ทีมสองเนี่ยอาจจะเป็น meta ในส่วนของรอบนี้นะ
絆。
ใครที่เล่นได้ก็สามารถเล่นได้ง่ายแต่ว่าทีมนี้จะยากระดับหนึ่งในส่วนของ ต้องให้ตัวของฮัตสึมิโดนขนนกลุงโฮห้ามโดน ขนนกก่อนนะ คะแนนก็ออกประมาณนี้ ยี่สิบสี่จุดแปดเจ็ดหนึ่ง สำหรับทีมคอมฟี่ทีมแรกส่วนทีมสองไม่ได้คอมฟี่นะ อืมอันนี้ก็จะแอบยากนิดนึงในทีมสองทีมแรกก็ผ่านสบายๆนะ ส่วนทีมที่จะหาทำนอกจากนี้อีกถ้ามีคอมฟรีอีกเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูทีหลัง ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ไปแล้วทุกคนเจอกันครับบ๊ายบายฮะ
キボトスで行われる。